สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราพาท่านผู้ชมมาที่สำนักสงฆ์อำไพวันนะคะ วันนี้นะคะเราก็พาท่านผู้ชมนะคะ มาส่องตัวเลขโชคลาภนะคะ ก็เดี๋ยวเจ๊ตังจะพาท่านผู้ชมดูอักขระยันต์นะคะ ที่ปู่เจิมนะคะ เจิมรถยนต์นะคะ ท่านผู้ชม ก็สำหรับใครนะคะที่เดินทางมาที่วัดสว่างธรรม บันดาลนะคะ หรือว่าสำนักสงฆ์อำไพวันนะคะ ท่านผู้ชมบ้านยางงามตำบลบงใต้อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครนะคะ ก็สามารถ เอ่อเข้ามากราบปู่นะคะ ก็เป็นช่วงเวลาเช้านะคะทำพิธีต่างๆ ก็เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกานะคะ เวลาช่วงบ่ายก็จะเป็นเวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ ท่านผู้ชม อันนี้ก็ถ่ายบรรยากาศให้ท่านผู้ชมดูนะคะ วันนี้เป็นวันที่เก้ากันยายน พศสองพันห้าร้อยหก สิบสาม มานำกันเมดบอกค่ะ มีแต่ผู้งามๆไปแต่ถือเลขอยู่เด้อ
ถือกถือกถือก
เพื่อเจิมกระเป๋าให้แล้วบ่จ้า
เจิมแล้วนี่ดิ
โอ้ยเห็นบ่ละเลขหยังล่ะบัดนี้
ว่ามันไล่ๆมันเป็นไล่ดอกไม้ถ้าเราจะเป็นเลขหยังแล้ว
เนี่ย เห็นเป็นเลขมาบัดนี้ เลขหยังล่ะคุณยายเห็นไล่ๆแบบนี้ เจ้าของกระเป๋าเห็นบ่
อันนี้มันเป็นเลขที่บ่ได้เป็น
โอ้มาคุณยายซองให้เนี่ย
นะคะ เป็นประมาณป่ะคะ
อืมเห็นอยู่เห็นอยู่
บ่ค่ะ
หนูว่าเห็นอยู่คุณยายเห็นไหมล่ะ
เห็นแต่ว่า
ยายบ่
คุณยายเห็นเป็นตัวไหน
แต่ว่าเลขแปดมันมันมีอยู่แต่ว่าต้นแปดอย่างแม่ป่ะคะ
ค่ะ
เบิ่งให้นะคะแปด
ค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวยังไงเจ๊ตังจะถ่ายอักขระยันต์ให้ท่านผู้ชมดูใกล้ๆนะคะ ตัวใดเจ้าของรถเห็นน่ะ ตัวอะไรอ่ะ เจ้าของรถเห็นเลขอะไรคะ ทะเบียนรถหยังคันนี้แปดแปดห้าแปดแปดห้าเหรอ รถเจ้าบอก อ๋อทะเบียนรถแปดแปดห้า เจ็ดแปดแปดห้า เจ้าของรถเห็นเป็นแปดแปดห้านะคะแล้วก็ทะเบียนรถก็แปดแปดห้านะคะท่านผู้ชม ก็ฝากไว้เป็นแนวทางเลือกด้วยนะคะ นี่ก็เป็นทะเบียนรถของเจ้าของรถนะคะก็เห็นเป็นตัวเลขที่อักขระยันต์เป็นแปดแปดห้านะคะท่านผู้ชม
หน้า หน้าเดินหน้าเลย
ใช่ไหมใช่ ค่ะท่านผู้ชมนะคะอันนี้ปู่ก็เจิมรถเป็นคันที่สามแล้วนะคะท่านผู้ชม หนึ่งสองสาม คันที่สองก็คือเจ็ดแปดแปดห้านะคะท่านผู้ชม ห้าหก ห้าหกหกแปดนะคะทะเบียนรถคันนี้ห้าหกหกแปดค่ะ
เออเดี๋ยวถัดต้าบนจะได้ถัดต้า
เกี้ยนไปเกี้ยนไปมูจะได้เกี้ยนน้ำ
บ่ต้องเกี้ยนหรอก
เกี้ยนเป็นผู้ที่ย่างหา
ย่างเอาหรอก
อัน เออมันอยู่
คนสิไปว่าเจ้าค่ะ
ขั้นใจเย็นๆเนาะ
รถใครรถพี่เหรอ
จ้ะ
อ๋อ พี่เห็นตัวไหนอะรถพี่อะ
แปดแปดห้า
แปดแปดห้าเหมือนกันกับกระเป๋าเหรอ โอ้ ขอให้โชคดีนะคะ
อันนี้แปดแปดห้าชัดเจนเลย
รถหลาย เจ้าของรถเหรอคะ ทะเบียนรถอะไรคะ
แปดหนึ่งสี่หกครับ
แปดหนึ่งสี่หกนะคะ เห็นเห็นเป็นตัวไหนเนาะ ฮะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้นะคะ เจ๊ตังก็ได้นำเก้าอี้นะคะ มาถวายที่สำนักสงฆ์อำไพวันนะคะ ท่านผู้ชม ช่วยกันยกช่วยกันยกเอาไปพุ่นกับสู้แห่ข้าเจ้านั่งก็ได้จ้า อ่าลงก่อน <laughs> อ่า
ให้เจ้ายืนทางก็ได้
เอาไปก็ดี ยกไปโลดก็ได้ เพราะว่าปูเพิ่นบอกว่ายกไปให้เพิ่นนั่งโลดว่าสั่น ค่ะ อ่า นี่แหละค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ ก็เอารถคันนี้มานะคะ เป็นเอ่อรถลูกชายนะคะ เดี๋ยววันนี้จะเจิมรถด้วยนะคะ ให้ปู่เจิมรถให้
ว่าเขาจะห้ามดอกบ่ครับดอกเอาลงจากเนาะแล้วเขาจะห้ามไป เออก็ห้ามสองน่ะพ่อ เออนั่นละ เออเป็น
เอามันบ่เกินได้บัด นั่นน่ะพ่อใหญ่
โอ้ยจับมือเดียวนี่นะ
อันนี้ค่ะท่านผู้ชมเป็นเก้าอี้นะคะ ที่เอ่อแฟนคลับเจ๊ตังนะคะ แล้วก็ เอ่อมีเจ๊ตังนะคะ แล้วก็หลายๆคนนะคะ อ๋อ อันเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเขาจะให้เพิ่นเอาเก้าอี้มาลงค่ะ
ค่ะแจ้งเพิ่นแล้วบ่คะ
บอกปูแล้วว่าจะเอาเก้าอี้มามาลงนี่ให้พี่น้องเขานั่งไหมพอดีเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจ๊ตังคนผู้ไทยค่ะ
โอ้ยแม่นเดี๋ยวล่ะผู้ติดตามเด้อเจตังเด้อ
อ๋อขอบคุณหลายๆจ้ะ
เพราะว่าติดตามซุมื้อ
เมื่อนี้เอาเก้าอี้มาถวายเลยจะให้เพิ่นถอยเก้าอี้มาลง้นี่
โอ คนสวยอยากเห็นหน้าอีหลีนี่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะคนสวย
อยู่ใส่ค่ะ
อันอยู่คนละคือก็มามาแล้วก็ติดตามเจตังนี่ล่ะติดตามเริ่มแรกถือมา
ถึงเลขอยู่บ่หัน เอาบอก ติดตามแน่ถือบ่ถือก็กดไลค์กดแชร์
วันนี้ก็มากดแชร์ให้ตลอดเมื่อว่ามือเบิ่งติดตามเด้อนี่ล่ะแม่ติดตามอีหลีติดตาม
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ โอ้ย เป็นจังบุญอยู่
อือติดตามตัว
เนาะ ถึกไลฟ์ปานไหน
อันถือสี่ถือสามหมื่นถือเก้าแปดอันน้ำหลวงปู่คนก็ถือกัน
มา ถือเก้าแปดอ๋อ
ถือกันเก้าแปดนั่นมันหาถือหลวงปู่เฮาก็สามหมื่น
ค่ะ เบิ้งตัวใดคือได้เก้าแปด
อันมันก็มีสายบุญคือกันไหม
อ๋อ แต่ว่าอันที่เพิ่นอันลงกับเพิ่นเอ่อแปดหกเนาะเพิ่นเขียนเนาะเพิ่นแปดหก
อันนี้ของปู่เฮานี่เก้าเก้าเจ็ดประมาณที่เพิ่นลงเจิมกระเป๋าเก้าเก้าเจ็ดเลย
หนึ่งเก้าเจ็ด เก้าเก้าเจ็ดอันในอันที่รถอันที่อันนั้นนะ
ใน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 นี่ไหมในนี่ไหม
ในกระเป๋ากับเก้าเจ็ดพร้อมค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ติดตามตะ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 ก้อนเพิ่นก็ติดตามมาก็ถือสิบเอ็ดน้ำเพิ่นอยู่ได้พากันมาอั่นทอดศาสตร์มาถวายศาสตร์แล้วก็เลยติดตามมาเป็นยังบุญผู้เพิ่นศักดิ์สิทธิ์เพิ่นดีบารมีเพิ่นสูงอีหลีก็เลยว่าว่าเจตังกับคนสวยก็เห็นอีหลีผู้ใดก็ย่องอยู่เรา
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ เออขอบคุณหลายๆค่ะ
เจตัง จ้าเห็นก็เลยว่าเออเจตังคนสวย
อันนั้น เมื่อนี้จะเอารถมาเจิมพร้อมมื่อนี้เพราะว่าเอารถลูกชายมาจ้ะ
บ่ เลยว่าว่าสิเห็นกันอยู่ตัวนี่ล่ะติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อยู่นั่นล่ะ
เอารถลูกมาเจิม มื่อน่ะ ขอบคุณหลายๆเป็นกำลังใจให้กันเนาะ
จ้า จ้าเป็นกำลังใจ
ให้โชคให้หมานเด้อจ้ะขอบคุณค่ะ
จ้าสาธุ
มื้อนี้มาทำบุญ ก่อน
ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ เป็นกำลังใจให้เจ๊ตังด้วยนะคะ
มีคนโชคดีพร้อมแม่นบ่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ
คนโชคดีกันหลายแม่นบ่ที่มานำกันนี่
สวัสดีค่ะ จ้ะเมื่อนี้หนูเอาเก้าอี้มาถวายปูลอยเก่าตัวก็เลยว่าเอามาลงสะก่อนให้ข้าเจ้าได้นั่งน้ำ
เพิ่นนัดมาทำบุญ ที่ โอ
<laughs> ปูไปแล้วไปถามเพิ่นว่า
้ เก้าอี้มันบ่พอ
อันก็เลยว่าเอาลงเอาลงมาไว้เลยเพิ่นว่าหนูอยู่สมเด็จค่ะ
เพิ่น เพิ่นทายอันนี้บ่ความ
ถ่ายคลิปจ้ะ ถ่ายคลิปให้แฟนคลับเบิ่ง
โอ้
ค่ะ